เดี๋ยวเราจะมาทำตัวอย่างการเชื่อมต่อ WiFi ของเครื่องรุ่นนี้นะครับ ให้กดปุ่มตัวนี้ครับ M/OK
ไม่ได้ลงทะเบียน
นะครับ มาเมนูถัดไปครับ เมนูที่เขียนคำว่าตั้งค่าการสื่อสาร ครับ กดโอเคเข้ามาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่า network ก่อนนะครับ เพราะเราต้องการใช้เป็นเชื่อมต่อ WiFi นะครับ กดเข้าไปที่ตั้งค่า network นะครับ แก้ตรงช่อง IP address ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้กดปุ่ม ESC นะครับ กดออกมา ให้เลื่อนลงมาที่ตั้งค่า WiFi เลื่อนมาหา WiFi ที่ได้ใช้งานนะครับ อย่างของทางผมจะเป็นตัวนี้ ผมกดโอเคเข้ามาทำการกรอกรหัสผ่านของ WiFi นะครับ ถ้าในกรณีเปลี่ยนรหัสเป็นภาษานะครับ ให้กดลูกศรเลื่อนทางขวานะครับ จะมีให้เลือกสามารถกดเป็นภาษาได้ตามด้านล่างนี้นะครับ หรือถ้าเป็นตัวเลขก็จะอยู่ในหมวดของตัวนี้ ครับ หลังจากได้รหัสผ่านแล้วนะครับ ให้ทำการกดปุ่มโอเคนะครับ แล้วกดเชื่อมต่อนะครับ กดโอเคทีหนึ่งรอจนกว่าจะเชื่อมต่อสำเร็จนะครับ เมื่อเชื่อมต่อสำเร็จนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างสุดครับ จะมีคำว่าตัวเลือกขั้นสูงนะครับ กดโอเคเข้าไปที่ตัวเลือกขั้นสูงนะครับ จะเห็นเลข IP address นะครับ ที่ทางอินเทอร์เน็ตได้จ่ายมาให้นะครับ วิธีตรวจสอบดูนะครับ กด ESC ออกมาให้สุดหน้าจอข้างนอกเลย สังเกตนะครับ รูปสัญญาณ WiFi ตัวนี้นะครับ จะได้ทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับ